ฉันจำได้ดี คดีฆาตกรรมที่พัทยา ศพในกระเป๋าท้ายรถ ใครๆ ก็พูดถึง ตอนนั้นฉันขับรถผ่านเส้นนั้นบ่อยๆ กลางดึก เงียบสงัด คืนหนึ่ง ฉันเห็นมัน กระเป๋าเดินทางสีดำลอยขึ้นมาตรงหน้ารถ ฉันตกใจมาก เหยียบเบรกแทบไม่ทัน ใครน่ะ ฉันตะโกนออกไป แต่ไม่มีใครตอบ หลังจากนั้น ทุกครั้งที่ขับรถ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนนั่งอยู่เบาะหลัง มองฉันจากกระจกหลัง แล้วคืนนั้น ฉันเห็นเงา เงาของผู้หญิง ยืนอยู่ตรงไฟท้ายรถ ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ช่วยด้วย ฉันรู้ทันที เธอต้องการให้ฉันช่วย เธอต้องการให้ฉันตามหาความจริง แต่ฉันกลัวเกินกว่าจะทำอะไรได้ ตอนนี้ทุกครั้งที่ฉันมองกระจกหลัง ฉันยังเห็นเธอ ยังเห็นกระเป๋าเดินทางใบนั้น คดีฆาตกรรมยังคงตามหลอกหลอนฉันตลอดไป